Spark 4x4 ครับ แต่งออฟโรดโฉมด้านหน้าครับ มุมด้านหน้า 45 องศาครับ สีเทาแลมโบครับ กระจังหน้า2เขี้ยวไฟฮาโลเจน พร้อมไฟเลี้ยวด้านล่างครับ มันยางมอเตอร์ AT1 ครับ วันพร้อมลายแม็กหล่อๆกันเลยครับ ด้านข้าง slide bar ครับ เครื่อง 3.0 ออฟโรดครับ 4x4 Diff Lock ครับ พร้อมกันชนท้ายนะครับ ใช้งานสำหรับลากได้ รายละเอียดชัดๆกันครับ 45 องศาด้านหลังครับ รอๆกันเลยครับ อีซูซุหาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถเกรดไหนรุ่นไหนออกจากโชว์รูมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ